สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PICK A Book Podcast วันนี้เรามีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน เป็นหนังสือที่ อ่านง่ายแล้วก็เหมาะกับวันพักผ่อนสบายๆ นั่นก็คือ คาเฟ่ลูส เมนูที่รักจากการเดินทางค่ะ หนังสือก็จะเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครหลักที่ชื่อว่า นาราเอโกะ เขาเป็น สาวโสดอายุ 37 ปีนะคะ เป็นพนักงานบริษัท ก็ใช้ชีวิต ธรรมดาสามัญทั่วไปเลย มีชีวิตที่ราบเรียบก็คือ เช้าออกไปทำงาน เย็นกลับมาบ้าน ใช้ชีวิตแบบคนทั่วๆไปเลย ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่ได้มีความสามารถพิเศษ ไม่ได้มีงานอดิเรกอะไรทำเป็นพิเศษ คือวันหยุดก็นอนกลิ้งบนโซฟา ดูหนังอ่านหนังสืออะไรไปเรื่อยเปื่อย คือจนบางครั้งอะเอโกะเองเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเรื่อยเปื่อยไปหรือเปล่าเนาะชีวิตเนี่ย คือเราว่าชีวิตแบบนี้ก็คงจะเหมือนใครหลายๆคนเนาะ แล้วตัวเราเองด้วย คือเราเองก็ใช้ชีวิตแบบเอโกะนี่แหละค่ะ ทีนี้วันหนึ่งระหว่างทางกลับบ้านเนี่ย เขาก็ได้ไปเจอกับคาเฟ่แห่งหนึ่ง ก็เลยลองแวะเข้าไปดู คาเฟ่แห่งนี้ก็คือคาเฟ่ลูสเนี่ยแหละค่ะ แล้วบังเอิญเจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องที่เคยทำงานที่บริษัทเดียวกัน แต่ว่าเขาได้ลาออกมาเปิดคาเฟ่เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็จริงๆก่อนลาออกเนี่ย รุ่นน้องคนนี้ค่ะ คือเขาชื่อมาโดกะเนี่ยนะ ก็เคยมาขอคำปรึกษาจากเอโกะในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในที่ทำงานเนาะว่า อยากจะลาออกมาทำตามความฝันนั่นก็คือมาเปิดคาเฟ่แต่ว่าเอโกะ ก็เตือนไปว่าเฮ้ยจะดีเหรอเพราะว่าเขาเพิ่งอ่านบทความเจอว่า กว่า 70% ของคาเฟ่เปิดใหม่เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่ถึง2ปีนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเอโกะจริงๆเขาก็รู้สึกไม่ดีนะที่พูดแบบนั้นไป แต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนว่าอยากจะเตือนให้ลองมองอีกมุมดูเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกันก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนอ่ะที่เขาเองชีวิตเขาอ่ะมันก็ ราบเรียบแบบนี้มาไงคือเขาเองก็เป็นคนที่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนแล้วพอเวลามีคนอื่นที่ จะก้าวออกไปเนี่ยเขาก็สำหรับตัวเขาเองเขาก็มองว่าเฮ้ยมันก็ออกจะน่ากลัวอยู่นิดๆเนาะ แต่พอมาวันนี้เนี่ยปรากฏว่า มาโดกะเองเนี่ยเขาก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองได้จริงๆเนาะแล้วเขาก็ได้เปิดคาเฟ่จริงๆ ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ค่ะคาเฟ่ลูสเนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์ของร้านเกี่ยวกับ การท่องเที่ยว คือมาโดกะเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆทั่วทุกมุมโลกเลย แล้วก็จะเอาประสบการณ์ที่ได้จากการเดินทาง เนี่ยมา ถ่ายทอด ผ่านเมนูต่างๆภายในร้าน คือเขาเอาอาหารเครื่องดื่มหรือว่าขนมเนี่ยจากที่ต่างๆทั่วโลกเลย เอามาใส่เป็นเมนูขายที่ในร้าน แล้วเขาก็จะมีเหมือนเมนูพิเศษที่จะหมุนเวียนกันไปในแต่ละเดือนนะคะ และในทุกๆเดือนเนี่ยคาเฟ่ลูสก็จะปิด ก็คือมาโดกะเนี่ยเขาก็จะออกเดินทางไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆอยู่เสมอ ก็อาจจะปิดสัก 10 วันอาทิตย์หนึ่งหรือถ้าไม่ได้ออกไปต่างประเทศเขาก็จะออกไปเที่ยว ในเมืองอื่นๆที่ ญี่ปุ่นเองหรือไม่ก็ปิดเพื่อคิดค้นหาเมนูทดลองทำเมนูใหม่ๆ ทีนี้ด้วยความที่คอนเซปต์ ร้านเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันก็ทำให้เอโกะนี่เขาก็โหชอบที่จะมาร้านนี้มากเลย เพราะว่านอกจากจะเจอคนรู้จักเป็นเจ้าของร้านแล้วเนาะ ก็ได้มานั่งพูดคุยกันสนทนากันเนี่ย เขาเองเขาก็ยังรู้สึกว่า จากชีวิตที่ราบเรียบของเราเนาะ เราก็ได้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะ จากการมากินอาหารที่คาเฟ่ลูสอ่ะ คือโดยที่ตัวเองเนี่ยเนาะอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนขนาด เท่ากับมาโดกะ แต่ว่าตัวเองอ่ะก็ได้มาสัมผัสกับประสบการณ์เหล่านั้นน่ะผ่านอาหารแล้วก็ผ่านการพูดคุยกับมาโดกะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าชอบสถานที่นี้ ก็ ชอบที่จะมาที่คาเฟ่ลูสเป็นประจำ ทีนี้วันหนึ่งอะค่ะ เขาก็พบว่าเอ๊ะมันมีคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ ในละแวกเดียวกันน่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ใช้คอนเซปต์เดียวกันกับคาเฟ่ลูสเลย แล้วก็มีเมนูคล้ายๆกัน แต่ว่ามันเป็นร้านที่ขนาดใหญ่กว่า อยู่ในทำเลที่ดีกว่ามาเป็นคู่แข่ง แล้วก็มีการให้ รายการทีวี มาถ่ายทำมาเพื่อโปรโมทอะไรแบบนี้ แล้วคาเฟ่ลูสจะทำยังไงต่อไป แล้วมัน จะมีอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังการเปิดคาเฟ่แห่งนี้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องไปลองอ่านกันดูค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ โครงสร้างของมันเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด10บท แล้วก็แต่ละบทอ่ะมันก็จะคล้ายๆกับเป็นเรื่องสั้นจบในตอน ก็คือว่า มันจะเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เอโกะเนี่ยได้พบเจอนี่แหละ แล้วก็ มันก็จะมีความ เกี่ยวข้องกับคาเฟ่ลูสอยู่ แล้วมันก็จะมีปริศนาอะไรบางอย่างอยู่ในแต่ละตอน ซึ่งมันก็จะคลี่คลายไปในตอนจบตอนนั่นแหละ ซึ่งเราถึงรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเหมาะกับ การอ่านก่อนนอนเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนเรื่องสั้น จบเป็นตอนๆ เพราะฉะนั้นเราก็อ่านโดยที่มันจะไม่ยาวจนเกินไป แล้วมันก็ไม่ถึงขนาดที่ว่า จะต้องอ่านโหวางไม่ลง มันก็จะไม่ได้นอน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรารู้สึกว่าก็อ่านเป็นตอนสั้นๆจบแล้วก็นอนได้ มันคือไม่ยาวจนเกินไปอะนะคะ เราขอยกตัวอย่างบางตอนละกันค่ะ อย่างเช่นมันมีตอนที่ มีตอนนึงลูกค้าเนี่ยมาคอมเพลนว่า ไม่ให้ส่งของขวัญเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปให้ที่บ้านเนาะ คือเหมือนกับว่าเอโกะกับเพื่อนเนี่ยค่ะ ไปพบลูกค้า แล้วจู่ๆลูกค้าก็บ่นขึ้นมาเลยว่าโหเลิกส่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเป็นของขวัญให้ผมที่บ้านสักที เพราะว่าผมอะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เอโกะกับเพื่อนก็งงเลย เพราะว่า ไม่ได้ส่งไป แล้วก็ตรวจสอบกับ แผนกอีกแผนกหนึ่งที่เขาเป็นคนส่งขนมไปให้ส่งของขวัญไปให้ลูกค้าในวาระพิเศษต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ส่งไป เพราะว่าเขาก็ส่งขนมไปให้ก็คือเป็นของที่เป็นกลางๆที่ส่งไปให้ได้กับทุกคนนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหม มันเป็นความเข้าใจผิดของลูกค้าหรือว่ายังไง แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เอโกะก็ได้ไปกินอาหารที่คาเฟ่ลูส แล้วปรากฏว่าเขาไปเจอกับลูกค้าคนนี้เนี่ย มากินข้าวกับลูกน้องคนหนึ่งที่มีข่าวลือว่าสองคนนี้เขาเป็นกิ๊กกัน ในขณะที่ ภรรยาของลูกค้าคนนี้ นอนป่วยอยู่ที่บ้าน ก็มีข่าว เมาท์มอยอะไรแบบนี้ เอโกะเองก็อุ๊ย มาเจอ แล้วก็แอบไปถามมาโดกะว่า ลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะ เขาดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า ปรากฏว่ามาโดกะก็บอกใช่ ก็คือเขาก็เสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าโต๊ะนี้ อ้าว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมลูกค้าถึงต้อง มา complain ว่าไม่ให้ส่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปให้ที่บ้าน ทั้งๆที่อ้าวเขาก็ดื่มแอลกอฮอล์นี่นา มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ หรือว่า มันมีเหตุการณ์อย่างแบบ เพื่อนของเอโกะเนี่ย ได้มานอนค้างที่บ้าน เพราะว่า สามีก็ไปทำงานต่างเมือง ลูกสาวก็ไป ไปเข้าค่าย พอดี ก็เลยว่างก็มาหาเอโกะแล้วก็ได้พูดคุยกันได้ออกไปหาอะไรทานแล้วก็ว่าจะนอนค้างแล้วปรากฏว่า เพื่อนเนี่ย ก็ มาปรึกษา ว่า สงสัยว่าสามีที่ไปทำงานต่างเมืองเนี่ยอาจจะมีกิ๊ก แล้วก็ เขาก็มีข้อสงสัยว่า เนี่ยสามีอ่ะซื้อเค้กชนิดเดิมๆมาฝากตลอดเลยไม่ยอมเปลี่ยน ก่อนหน้านี้เขาก็ซื้อเค้กชนิดนั้นชนิดนี้มาให้นะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็คือซื้อแต่เค้กชนิดเดิมๆมาฝากตลอดเลย ทั้งที่ที่บอกไปแล้วว่าโอ๊ยเบื่อแล้วเปลี่ยนบ้างก็ยังไม่เปลี่ยน สองเรื่องนี้ค่ะมันเกี่ยวกันยังไงมันทำให้ เอ๊ะสงสัยว่าแฟนมีกิ๊กได้ยังไงเนาะคือเรื่องพวกนี้ค่ะมันก็เป็นปริศนาเล็กๆเนาะที่มันแบบไม่ได้ซับซ้อนหวือหวาหรือว่าจะพลิกไปพลิกมาหักมุมหรืออะไรแต่มันก็ เพิ่มความอยากรู้อยากเห็นอะทำให้เราอะอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนาะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราชอบหนังสือเล่มนี้มากๆค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะรู้สึกคอนเน็กกับตัวละครเอโกะมากๆคือว่า เรากับเอโกะเนี่ยคล้ายกันมากเลยทั้งวัยเอ่ยการใช้ชีวิตเอ่ยการมองโลก คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าได้มาอ่านเรื่องนี้ตอนที่อายุน้อยกว่านี้ค่ะเราจะชอบหนังสือเล่มนี้มากขนาดนี้หรือเปล่า คืออย่างตอนหนึ่งเนี่ยที่เราชอบมากๆนะมันเป็นตอนที่เอโกะเนี่ยเขาพูดถึงเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อคุณอาซามิ เขาว่าเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆคือเขาจะเข้ากับลูกค้าแล้วก็พนักงานชายได้ดีมาก ก็คือดูเป็นคนยิ้มแย้มอัธยาศัยดีเลยแต่พอได้อยู่กับเอโกะหรือว่าอยู่กับพนักงานหญิงในแผนกคนอื่นๆอ่ะเขาก็จะดูเป็นคนไม่เป็นมิตรก็คือดูแบบเฉยๆไม่อะไรกับใคร มันทำให้เหมือนกับรุ่นน้องในแผนกเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบ คุณอาซามิสักเท่าไหร่แต่ว่า สำหรับตัวเอโกะเองเนี่ยคือเขามองว่า คุณอาซามิเนี่ย เป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นเพื่อน ร่วมงานที่พึ่งพาได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เอโกะมีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็จะได้คุณอาซามินี่แหละที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลืออย่างโอ้โห อย่างดีเลยอะ่ะ ก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขาพึ่งพาได้แต่ว่า ด้วยบุคลิกแบบนี้ค่ะ คนก็มักจะไม่ชอบนะ ซึ่งเอโกะเองอ่ะ เขามองเรื่องเนี้ยด้วยความเข้าใจว่า ความที่อาซามิเนี่ยเขาเป็นคุณแม่ลูกสองนะทำงานไปด้วยเนี่ยคือมันเหนื่อยมากๆเลย เขาก็คือต้องเลือกให้ความสำคัญกับเฉพาะบางเรื่องเพราะว่าพลังงานเขามันมีจำกัดอะเขาไม่มีแรงเหลือที่จะมานั่งเอาใจทุกๆคนหรือว่าทำให้คนรักตลอดเวลาได้เขาก็เลยไม่คิดที่จะใส่ใจทำสิ่งที่ตัวเองอะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่า เหมือนกับในสายตาของเอโกะเนี่ย อาซามิเองเขาก็ไม่เคยที่จะ มีเจตนาร้ายกับใครหรือว่ามานั่งนินทาใครให้ฟังประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราอะมีมุมมองประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเป็น เราตอนที่เด็กกว่านี้มาอ่าน เราจะมีมุมมองเดียวกันกับเอโกะหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะ และสิ่งที่เราชอบหนังสือเล่มนี้มากๆอีกอย่างหนึ่งอะ ที่เรารู้สึกว่า ดีจัง มันคือความรู้สึกที่ได้จากการอ่านเรื่องนี้ค่ะ คืออย่างที่บอกไปอะว่ามันเป็นหนังสือที่ไม่ได้มีพล็อตซับซ้อนอะไรเลยก็คือมินิมอลมากๆแต่ว่ามันเป็นหนังสือที่ ทำให้เรารู้สึกดีเวลาอ่าน คือมันเป็นจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่เราลืมไปแล้วแหละว่า การอ่านหนังสือมันก็ให้ความรู้สึกอะไรแบบนี้กับเราเหมือนกันเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเราอะมักจะเลือกอ่านหนังสือแนวแบบสืบสวนฆาตกรรมหักมุมคือ ชอบหนังสือที่มันมีพล็อตหวือหวา เล่มหนาๆหน่อยแล้วก็มีเรื่องซับซ้อนพล็อตก็คือพลิกไปพลิกมาอะไรแบบเนี้ย หนังสือที่มันดูแบบธรรมดาธรรมดาแบบคาเฟ่ลูสเนี่ยคือไม่หยิบมาอ่านเลยไม่เคยซื้อเลย แต่ด้วยความที่เรื่องนี้มันดูมีส่วนผสมที่เราน่าจะชอบหลายอย่างนะ ทั้งการท่องเที่ยวอาหาร เกี่ยวกับร้านคาเฟ่อะไรแบบนี้เราก็เลยเลือกที่จะอ่าน แล้วจริงๆก็คือไม่ผิดหวังเลยเป็นเล่มหนึ่งที่เราชอบมากๆคือมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆอ่ะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันยังไงแต่อารมณ์แบบอ่านไปแล้วเราก็อมยิ้มเล็กๆไปอะค่ะมันเป็นความสบายใจเป็นความอบอุ่นใจเป็นฟีลลิ่งประมาณแบบ นั่งพักผ่อนจิบกาแฟอยู่ในร้านคาเฟ่จริงๆอะ คือเราเลยอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้กันดูค่ะ